คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลมากันแล้วครับเลขเด็ดเจ๊มู่หลานงวดหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขเด็ดจากเจ๊มู่หลานครับท่านผู้ชมครับเจ๊มู่หลานก็เคยให้เลขโชคเลขชัยกันมาโดยตลอดนะครับเราตามไปดูครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้เจ๊มู่หลานจะให้เลขอะไรมาฝากกับท่านผู้ชมบ้างครับมากันแล้วครับนี่ครับท่านผู้ชมเจ๊มู่หลานก็ให้เลขเด่นเก้าเด่นสองเด่นสามมาครับเน้นที่เลขเก้ากับเลขสามนะครับที่กรอบสี่เหลี่ยมดำๆนะครับและเจ๊มู่หลานบอกว่าเลขที่ชอบได้แก่ชุดสองตัวสองสอง สองสาม สี่หกครับและเลขฝันของเจ๊มู่หลานเก้าเจ็ด เก้าเก้า แปดเก้าครับแค่เป็นแนวทางผิดถูกขออภัยฝันเห็นฤาษีขี่ช้างเป็นโขลงและฝันเห็นองค์ปู่พญานาคครับบอกว่าฝันเห็นฤาษีขี่ช้างเป็นโขลงเลยนะครับแล้วก็ฝันเห็นองค์ปู่พญานาคราชครับก็ตีเป็นเลขฝันออกมา เก้าเจ็ด เก้าเก้า แปดเก้า ครับท่านผู้ชมก็ลองตีความฝันของเจ๊มู่หลานดูนะครับเห็นฤาษีขี่ช้างเป็นโขลงนะครับตีเป็นเลขอะไรก็ลองตีลองแปลดูออกมานะครับและฝันเห็นองค์ปู่พญานาคราชครับท่านผู้ชมที่เคยฝันเห็นพญานาคราชก็จะแปลออกนะครับว่าตีเป็นเลขอะไรนะครับแต่เลขความฝันของเจ๊มู่หลานตีออกมาแปลออกมาได้ เก้าเจ็ด เก้าเก้า แปดเก้า และเลขที่ชอบ สองสอง สองสาม สี่หก แล้วก็ให้เลขเด่นเก้าเด่นสองเด่นสามมาครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับและก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเจ๊มู่หลานครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ